ถ่ายข้างนอกเห็นปะ
พูดอะไรนะ
สวัสดีค่ะ
เฟกเก่งอะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่กันที่หมูตั่วเฮียนะจ๊ะ เมื่อกี้เราไปสมัคร
เดี๋ยวเราให้พูดเดี๋ยวเราก็กลับไปถ่ายใหม่
อ๋อ
เฮ้ยเขามีก๋วยเตี๋ยวผักด้วยนะมึง
เหรอ
มึงนะ ใส่บรรยากาศ
กูไม่อยากถ่ายมึง กูอยากถ่ายบรรยากาศกูไม่อยากถ่ายมึง ตอนนี้เราก็เลยมาแวะกินข้าวนะจ๊ะ
เราต้องเพิ่มพูนมูลค่าความรู้ให้ตัวเอง
ที่ย่าน สวนหลวงสแควร์จ้า หมู
ตัวเฮีย
ตัว
ตัวเฮีย
เฮียนะจ๊ะ
คืออะไรวะด่ากู
ไม่ใช่
โอ้เรากินอะไรดีอ่ะ
คลิป ไปเราไปสั่งอาหารกันดีกว่าลุย
เฮจ้า
แล้วก็อะไรนะ
ยังมาไม่ครบนะจ๊ะ มึงต้องเป็นพิธีกรบ้างนะก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งจ้า
ไปดูเด้งปะล่ะ
ชิมหน่อย
กูอยากถ้าเกิดกูทำตกเด้ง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  มันจะตลกนิดนึง
มึงลองดิเด้งตกลงโต๊ะอะนะคะอะไรอย่างเงี้ยอะไร
มึงเขาคิดว่ากูเป็นดาราที่ทำนั่นหน่อย
คืออะไรวะ
ค่ะ ไป
ชิมจ้าเป็นยังไง อร่อยไหมอะ
อร่อย
มึง reaction มึง
มันกรอบ
ปลอมวะ มึงคำใหญ่ไปปะ
แหมเนี่ยท่านมึงเหมือนไม่ต่างกับกูหรอก
ปลอมโอ้ย
เนี่ย
อร่อย
ใครให้พวกเรามาใครอยากใคร
อร่อยอร่อย
รู้ว่าถ้าเกิดใครให้เราไปดูว่าแบบให้เราไปรีวิวนะ
อืม
<laughs>
อืม อืมอร่อยมาก
พอเหอะไม่กูก็ไม่พูดอ่ะน่าจะดูดีกว่า
กูว่าเรากินรสอ่ะ
มด
มึงแดกข้าวกับน้ำปลาไป
ขอบคุณนะไปกินดีกว่าป่าเพื่อนดูหิว
โอเค
go
Oh my god!
โอ้โหโอ้โห
อุบิเหตุนี้
สติไม่มี
หมูสับตกไปในเก๊กฮวยจ้า เราสามารถตักออกมาได้กู้ชีพออกมาได้
เฮียภูมิใจเนาะ
ขอร้องเลยรำคาญว่ะ
แต่คนเยอะอะเราคนน้อยก่อนปะ
มีรถมาไป
กลัวเหรอรถอะ ไปสั่งเคฟของกูก่อนปะ
ก็กลัวนะเอ้ย
ไปสั่งเคฟ เฮ้ยมึงคืออะไรวะ มึงคืออะไรวะ
กดงง
ไม่คือเขาลงมาติดอยู่นะ กลัวเหรอรถอะ
เขามองไม่เห็นมึงหรอก
โอ้โห
แบบ เอาอยากได้ของคาวหรือของเค็มอ่ะ
ของหวานดิ
เออเอาหวานดิ
ก็ของปะกินเทล่า
โนเทลล่ากล้วยดิ แค่นี้เพื่อนก็สติไม่ดีแล้วถ้าเพื่อนกินน้ำตาลไปอีกก็คือ
โอ้เราก็พอๆกันแหละ
<laughs>
กูถ่ายมาถึงมึงแล้ว
นี่สมัครมาแล้วจ้าไม่ให้ดูชุดเดียวกันดูชุดดูนะ
มึงที่นี่เราอยู่ไหนอะ
คือเราอยู่ที่OCA เว้ย อาจมองไม่เห็น Oriental Culture Academy เว้ย
Oriental Princess
ใช่คุณสามารถมาเรียนแบบ ภาษาจีนได้ที่นี่ทำไมคนถ่ายตากล้องกูนั่งวะ
อ๋อจ้าขอโทษจ้าบรรยากาศโรงเรียนก็คือ
ก็คือบรรยากาศโรงเรียนก็คือเหมือนโรงเรียนอะเป็นโรงเรียนเลยเป็นโรงเรียนเลยอะคือรับปริญญาเสร็จปุ๊บกูก็มาเรียนต่อเลย
น่ารัก รถมา
มันจะเดินได้ป่ะมึงว่า
มันมีคนมาจากเชียงใหม่เยอะจังวะ
กูกลัว ไม่มันจะเดินถึงไหนก่อนเอาอย่างนี้ดีกว่า เอาละมึงรถจอดละมึง มันจะเศร้ามากถ้าเรานั่งอยู่ตรงนี้แต่เรารถมา
มันก็เหยียบ
เออ
หรือเราไปปักบัตรมาตรงนี้
ไม่อะอย่าไปยุ่งกับมันเลยกูว่ามันมีใยของมันอยู่เว้ย
มึงกล้าปะ
เอ้ยเอ้ยมันดูมึงรู้จักสไปเดอร์แมนปะ
ใช่เหรอวะ มันเป็นหนอน
นี่ไงมันลงร่องมันก็ปลอดภัยแล้วมึงมันฉลาดเว้ยมันฉลาดกว่ามึงแน่ๆที่กูแน่ใจอะ
กูว่า
เฮ้ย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 โอ้ my god
มึงว่ามันไม่ได้ย้อนแสงใช่ปะ
มึงว่าไงอะ
หัวมึงดีมาก
ไหนอยากออกกล้อง
จริงไหมจ๊ะ ว้าว มึงว่ากูหรอวะ